สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 12 มกราคม บริษัทตรวจพบว่าใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง 610 ทางบริษัทโซน่าจำกัด ลืมให้ส่วนลดการค้าตามที่ตกลงไว้ คือ 2,000 บาท บริษัทโซน่าจึงคืนเงินมาพร้อมใบลดหนี้เลขที่ 2001 มาที่โปรแกรม Smartbiz Accounting นะคะ เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow ด้านบนนะคะ จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ให้เราเลือกไอคอนใบลดหนี้สินค้าค่ะ จะขึ้น 2 เมนูให้เลือกนะคะ เราจะเลือก 1.3 ค่ะ ใบลดหนี้ซื้อสดนะคะ จากการซื้อสดในวันที่ 3 มกรานะคะ เล่มเอกสาร 0001 ค่ะ คลิกโอเคนะคะ เราจะทำการเพิ่ม คลิกที่ F3 เพิ่มด้านบนนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอให้เรากรอกรายละเอียดค่ะ เลขที่เราจะไม่กรอกนะคะ เราจะให้โปรแกรม running ให้อัตโนมัติค่ะ เลขที่อ้างอิง เราจะใส่เลขที่อ้างอิงที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ 2001 ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 12 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ผู้ขายรหัสให้เราใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือกเป็น S2 นะคะ บริษัทโซน่าจำกัดค่ะ เราจะทำการค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ โดยการเปลี่ยน N ตรงนี้ให้เป็น Y ค่ะ คลิกไปที่เลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือกเลขที่อ้างอิง 610 นะคะ ตามที่โจทย์ให้มานะคะ คลิกที่โอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการลดจำนวนหรือไม่นะคะ เราไม่ต้องการนะคะ เราก็คลิกที่ no ค่ะ จากโจทย์นะคะ บริษัทโซน่าลืมให้ส่วนลดการค้าที่ตกลงไว้ 2,000 บาทค่ะ จึงคืนเงินมาพร้อมใบลดหนี้นะคะ ดังนั้นรายการสินค้านะคะ เราก็จะทำการลบค่ะ โดยคลิกที่ F3 ลบสินค้านะคะ ทั้ง2รายการค่ะ และเราจะมาคลิกที่มูลค่าสินค้านะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เราใส่ 2,000 บาทค่ะ กด Enter นะคะ ยอดสุทธิตอนนี้ก็เป็น 2,140 บาทค่ะ เมื่อเราคลีข้อมูลครบแล้วนะคะ เราจะทำการบันทึกค่ะ โดยการคลิกที่ F10 บันทึกด้านบนนะคะ โปรแกรมก็ได้ทำการลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ก็คือ เดบิต เงินสด 2,140 เครดิต สินค้าส่งคืนและส่วนลด 2,000 เครดิต ภาษีซื้อ 140 เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะทำการบันทึกคลิกที่ F10 บันทึกด้านล่างนะคะ จากนั้นเราก็คลิกที่ Escape เพื่อออกนะคะ หน้าจอนี้นะคะก็จะขึ้นรายการที่เราได้บันทึกไปนะคะ คือวันที่ 12 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ เราจะทำการ Escape เพื่อออกนะคะ